อ่าสวัสดีครับพี่วุธ กาฬสินธุ์ครับ
ครับ
โอ้ไม่เจอกันนานนะครับ ผมศักรินทร์ขอรายงานตัวครับพี่น้องมื้อนี้ก็
ครับ
อ่าเพิ่งปล่อยเพลงเมื่อวานนี้ครับเพิ่งปล่อยเพลงของพี่วุธ กาฬสินธุ์ไปนะครับชื่อเพลง
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่บ่
เปลี่ยนชื่อใหม่ครับ เพลงอ่าของพี่จอห์นนี่เนาะอ่าเราจะผ่านอะไรนะผ่านวิกฤต
ผิดไปด้วยกัน
อ่าผ่านปีวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับเนาะทางช่องทางอ่าช่องพี่จอห์นนี่นะครับนะครับ
ฝากนะ
อันนี้ก็บ่ได้พ้อกันโดนนะ โอ้รอขึ้นกว่าเก่าไหมไปอยู่จังไหนกันไหม
ครับ
ไปอยู่จังได
เฮ็ดไส้กรอกครับ
อืม
ตอนนี้ก็มันเงียบดีครับ
พี่วุฒิ อืมสั่งไส้กรอกได้นะครับทางอ่าช่องพี่วุธ
เลยมา
กาฬสินธุ์นะครับ เขาไปคอมเมนต์คอย
เฟซ เฟซบุ๊กพุทธกาฬสินธุ์
อ่า อ่าเฟซบุ๊กพี่วุธ กาฬสินธุ์นะครับเฟซบุ๊กเอ่อเฟซบุ๊กวุธ กาฬสินธุ์นะครับเนาะ
ครับผม
ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อนะครับเนาะครับ
ก็
inbox เข้ามาได้นะครับ
มา
สั่งได้
เยี่ยมอ่ามาหาทีมงานนะครับ
เอ่อมาเยี่ยมแล้วก็มาหาทีมงาน
นี่ก็ ผู้ ทีมงานนะครับ
ครับผมอ่าวันนี้เราก็อยู่ที่ อันนี้สตูกกแต้นะครับอ่า
มีเพลงมามอบให้พี่จอนนี่
ครับผม
กับพี่น้อง
ครับ
คนครับ <laughs> เป็นกำลังใจครับ
ครับเป็นจังไดสำบายดี
ครับผม
เออสำบายดีนะหน้าตาชื่นบานกว่าเก่านี่
แต่ว่า
<laughs> เออ
ตกงานครับช่วงนี้
ตกงานตกงาน
<laughs>
สู้คนครับเฮ็ดหยังกินกับพี่นี่ปะโธ
ย่าง่ไก่กี่ดาวครับ
น่าจะเป็นแปดดาว
แปดดาว
<laughs> ย่างไก่แปดดาว
หอมไหม
หอมหอมอู้พี่วุฒินี่เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บตัวครับอืมลาบเป็ดเราก็เฮ็ดแซ่บนะอืมลาบเป็ดอ่าส่วนมื้อนี้อันผู้ใดใครเพิ่นพี่สาวบ่ครับหรือผู้ใดบ่
หยุดคือกันครับ
อยู่กาฬสินธุ์ไหม
แม่น
พี่สาวเนาะเฮ็ดเฮ็ดอยู่หั่นเนาะ
แต่ว่าหยุดครับช่วง
อ๋อช่วงนี้โควิดนะครับ มันก็หยุดนะครับย้านคือกันว่าซั่น <laughs> นะครับ เป็นโรคภัยที่อันตรายมากนะครับ เป็นเชื้อไวรัสที่แบบเราบ่รู้เนาะบ่เห็น มันไม่มีตัวตนนะครับ
อืม
มันจักมันเป็นตัวแนวใดนะครับเราก็บ่เคยเห็นนะครับ
รักษาสุขภาพนะ
ครับผมอ่าพี่วุธ กาฬสินธุ์นะครับ เป็นห่วงพี่น้องนะครับอ่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เป็นห่วงนะครับ เป็นใยแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพเนาะอ่า ไปไสมาไสครับ อย่าลืมนะครับ แอลกอฮอล์แล้วก็แมสนะครับ
ครับผม
อย่าไปอยู่ใกล้กันเนาะห่างไกลกันแหน่จักหน่อยนะครับ
ห่างกันกี่เมตรครับ
สองเมตรได้ไหมครับ
สองเมตร
<laughs> ครับผมเว้าน่วงหัวมวนครับยามมื้อเช้ามื้อนี้เป็นวันที่สามสิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเช้าวันนี้เราก็มีภารกิจนะครับ กับพี่ปุ๊นะครับอ่าทางกกแต่นะครับทางพี่จนีนำเพิ่นจะอ่าร่วมบริจาคสิ่งของนะครับเอา
อืม ครับ
เอาน้ำเอานุ่มเอามาม่าเอาปลากระป๋องหยังนะครับ ไปให้ผู้เพิ่นอยู่ศูนย์พักคอยนะครับ ศูนย์พักคอยนะครับ เพิ่น อ่ากักตัวนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนาะครับเนาะติดเชื้อโควิดที่ เพิ่นขาดแคลนนั้นขาดแคลนเรื่องน้ำเรื่องอาหารนะครับเราก็จะเอาไปสนับสนุนนะครับอ่าอยู่กอง กองอำนวยการศูนย์พักคอยอิหยังของแต่ละตำบลนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ พี่น้อง อ่ะ อ่ะ สูสีกันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าสู้เพิ่นบ่ได้ดอก อ่า พี่น้องก็สบายดีเนาะครับ ทุกคน ผมก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคลิปหยังลงนะครับ ถ้าบ่ได้มานี่ช่วงว่าหั้นก็อยู่บ้านนำ มีอ่างานอยู่บ้านนะครับ เล็กๆน้อยๆพอเฮ็ด
พระเอก ทำอะไรอยู่ครับพระเอก
ก็ อยู่บ้านก็เลี้ยง หลาน <laughs> เลี้ยงหลานเลี้ยงหอยเลี้ยงอันนี้นะครับ
ครับ
แบบ บ่มีหยังเฮ็ดอยู่บ้านนะครับว่างๆก็ไปตัดต้นยางครับ ตัดรับซื้อต้นยาง ต้นยางพารานะครับ
ช่วงนี้ก็เงียบอยู่นะ
นะครับ ผมก็ บ่ได้เฮ็ดหยังว่างั้นก็บ่ค่อยมีเวียกมีงานปานใดนะครับ ก็มีงานรับจ็อบแบบ อ่าเป็นช่าง เฮ็ดเครื่องอ่ากรองน้ำตู้น้ำประชารัฐนะครับนำหมู่บ้านนะครับประปา ประปาหมู่บ้าน
อืม
ประปาหมู่บ้านก็เฮ็ดนะครับ แบบ เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าๆนะครับ สมัย
พนักงานประปา
ปีหกหนึ่งหกศูนย์จั่งซี้นะครับ เพิ่นก็ จั่งใดล่ะครับ
ถ้าน้ำไม่ไหลก็เรียกพระเอกได้
เวลามีปัญหา ครับผมน้ำไม่อะไรก็เรียกไม่อีก
ไปทันทีนะครับ
เออไปทันทีครับพี่น้อง อืม
สุดยอดนะครับ
ครับผม ครับผมก็ จะลืมเด้อขอบใจหลายเด้อนะครับ เพลงของศักรินทร์เพลงแรกนะครับ น่าก็จะมีอีกเพลงหนึ่งไวๆนี่นะครับ ไวๆโดนเติบนะฮะ <laughs> ไวๆแล้วก็โดนเติบ
ผลงานพระเอกด้วยนะครับ
ครับผม ก็
ก็ฝากช่องพระเอกด้วย
ช่องยังครับ <laughs> ครับผม
วุฒิกรศิลป์
<laughs> วุธ กาฬสินธุ์
แล้วก็ช่อง
ศักรินทร์นะครับศักรินทร์
นรินทร์มะขามเปียก
ครับผม
พระเอก
พระเอก
เอ็ม วี
เอ็ม วี ของตะก้อนในเรียนกับพี่วุฒิเนาะเพลง <laughs> อ่าเนี่ยก็
แก่นบ่อยู่
กันบ่อยู่นะครับเนาะบ่แม่นพระเอกเลยตัวโกงนะพี่
<laughs> บ่ นึกว่าพระเอก
<laughs> อ่าเมกอภิสิทธิ์เล่นกับเมกอภิสิทธิ์กับน้องน้องท่านมั้งครับ
ครับ เห็นไปกับนางเอกนึกว่าเป็นพระเอก
บ่ครับแบบไปแย่งผู้สาวเขาประมาณนี้นะครับ
บ่แม่น <laughs>
<laughs> เพลงสองก็จะเป็นเพลงหากเพียงคิดถึง ของกุ๊กเนาะ ของน้องกุ๊กธวัชชัยนะครับกุ๊กคันที่
เป็น
อ่า
แสดงหลายเรื่องแล้วนะครับ
แล้วก็ ออกจากเพลงหากเพียงคิดถึงมาก็จะเป็นเพลง อ่าแสดงอาการเนาะแสดงอาการของเมฆอภิสิทธิ์นะครับ เล่นกับ อ่าเปเล่เปเล่ หรือว่าบักจอบปัญญาเรนูนะครับเปเล่ จอบปัญญาเรนูนะครับกับน้องน้องแอนนานะครับน้องแอนนาหลายๆคนก็รู้จักน้องแอนนานะครับ แล้วก็เพลงที่ เพลงที่ ที่ สองที่สามที่สี่ ที่สี่ก็จะเป็นเพลงของรามินต้นแก้วนะครับ เพลง สิให้เอาใจแต่ใส่มาเจ็บนะครับภาคต่อนะครับภาคต่อจากแสดงอาการนะครับภาคสองนะครับ
อืม
ภาคต่อจากแสดงอาการนะครับภาคสามยังมันทายนะครับแล้วก็มีทางของกกกกแต่นะมันสินะเพลง cover ของน้องแนนพนิดานะครับ ก็จะมีพี่ชายเอ๋ย อ่า cover พี่ชายเอ๋ยนะครับของแนนพนิดาแล้วก็เดินดง
เขาเป็นนักแสดงอันดับหนึ่งเลยนะ
เดินดงนะครับกับของน้องแนนพนิดาแล้วก็
อืม
โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายไปอยู่หลายหม่อง <laughs> ไปเรียนน้ำเพิ่นหลายหม่องนะครับ ทั้งมัน วงสร้างให้น้ำครับ นะ อ่ะพี่วุฒิจะฝากอะไรถึงพี่น้องด้วย
ก็ฝาก ช่วงนี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ๆครับผม
สู้ๆครับ ฝากบทเพลงให้ พี่น้องทุกคน
ครับผม
นี่
เราจะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ ของพี่จอนนี่นะครับ
ครับ
ร้องโดย คุณวุธ กาฬสินธุ์นะครับ โอ้หลายผลงานนะครับ ผมมักเสียงแล้วลูกคอแล้ว เป็นกำลังใจให้คนทุกคนเนี่ยแบบ
ก็ฝากผลงานด้วยครับผลงาน
ลูกคอ ครับผม
เพลง
ของผมอะของผมของพี่ของพี่เป็นเพลงอ่าเราจะผ่านวิกฤต
เพลงอะไร
โควิด
แล้วก็เพลง
ไปด้วยกันนั่นวะผมนานน่าจะ
เพลงอะไรอีก
ของพี่วุฒิกับ หนุ่มกาฬสินธุ์อ่าหนุ่มกาฬสินธุ์อกหัก
อืมมันก็ศิลป์อกหัก
แล้วก็เพลงอ่า
กั้นบ่อยู่
กันบ่อยู่
อาจารย์รามิน
กับอาจารย์รามินต้นแก้วนะที่เราเล่นกันแล้วก็เพลง
ตายพร้อมหัวใจ
ตายพร้อมหัวใจแล้วก็อีก
<laughs> วาสนา
วาสนา วาสนาอุ้ยม่วนแฮงเพลงนี้ เพราะมากเลยวาสนาของวุธ กาฬสินธุ์ นะครับ ขายลอตเตอรี่ขายพวงมาลัยเนาะ เอ็ม
ครับ
วี นะ มึงน่าจะ เอามาจากชีวิตจริง <laughs> ครับผมครับผมผมกับวุธ กาฬสินธุ์นะครับกะ อ่า จักจิเว้าหยังเนาะ <laughs> คิดฮอดพี่น้องอยู่นะครับผมก็
ครับ
หลายคนถามว่าศักรินออกจากค่ายกกแต่แล้วบ่ครับคือบ่เห็นอยู่ในคลิป ในบ่ได้เห็นถ่ายวิดีโอผมช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหยังนะผมก็ กลับกลับไปบ้านนะครับกลับไปบ้านไปเฮ็ดนั่นไปเฮ็ดนี่ช่วยทางบ้านนะครับยามมีงานมีอ่าธุระธุรังหรือว่ามีกิจกรรมอิหยังเนี่ยนะศักรินค่อยจะบ่ไกลกันนะพี่น้องจากเดชกับพิบูลนะสี่สิบหกกิโลครับ ขับรถประมาณสามสิบสี่สิบนาทีถ้าขับเร็วๆนะครับขับเร็วๆก็ประมาณนั้นนะ ถ้าขับช้าแหน่หกสิบแปดสิบแหน่แบบธรรมดาจังซี่ครับประมาณเกือบชั่วโมงครับฮอด ฮอดนี่ล่ะฮอด กกแต้สตูดิโอฮอดพี่จอนนี่นะครับมีพี่จอนนี่มีกิจกรรมหยังเพิ่นก็สิบอกนะครับเฮาก็ มาเฮ็ดซอยเพิ่นนะครับบ่ได้ไปไสนะครับยังอยู่ที่เดิมครับ กลับบ้านไปเล่นบ้านนะครับอ่าผมผมกับวุธ กาฬสินธุ์นะครับเออยังคิดฮอดพี่น้องเสมอนะครับ มีหยังกะอ่าทักทายคอมเมนต์นะฮะฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนำแน่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ยังสร้างรายได้บ่ทันใดนะครับ เพราะว่าเพื่อนติดตามน่ะครบแล้วครับ แต่ว่าชั่วโมงในการเบิ่งนะครับ ใน YouTube เนาะมันยังบ่ทันอ่ะ บ่ครบบ่ครบครับก็เลยสร้างรายได้บ่ทันได้นะครับเนาะก็ฝากพี่น้องนะครับซอยสนับสนุนซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจให้ผมนำแล้วก็วุธ กาฬสินธุ์แล้วก็ทีมงานกกแต้กับทีมงานพี่จอนี่นะครับทั้งที่กำลังทำงานนะครับ รับโทรศัพท์จนปวดหูครับเมื่อวานนี้โอ้พี่น้องเพิ่นติดโควิดนะเพิ่นต้องการกลับมาบ้านทางอุบลแน่จังหวัดอื่นแน่ศรีสะเกษยโสบ่ว่าภาคอีสานกับทุกภาคนะครับ เขาก็จะมีตัวแทนนี่ด้วยครับพี่น้องอ่ามีตัวตัวแทนที่เขาจะอาสานะครับตัวแทนจิตอาสาที่จะรับส่งพี่น้องที่ติดโควิดนะครับ กับ ภูมิลำเนากลับบ้านนะครับ อ่า เมื่อวานนี้ไปรับโทรศัพท์อันผมอยู่ยโสครับว่าซั่นโอ้อันเขาก็อยากรับมาอยู่แต่ที่อ่าอาสาที่นี่คือรับแต่เฉพาะอุบลนะครับคนอุบลนะครับทุกอำเภอนะครับ ศรีสะเกษก็จะเป็นของซ่องดูฮี่นะครับเด้อเข้าไปเมืองในเพจนะครับ ของพี่เจ้านี่นะครับฝากติดตามในช่องนะครับ ตะลึงกุงนะครับเพจของพี่เจานี่ตะลึงกุงนะครับ เขาไปเมืองนะครับถ้าผู้ใดติดเชื้อผู้ใดหยังครับเป็นคนอุบล นะครับ อยู่อำเภอนั้นอำเภอนี้นะครับ ก็คือให้เมืองในเพจนะครับเพิ่นจะมีเวลาออกมื้อนี้อยู่ชลบุรีอยู่ระยอง หรือว่าอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ เขตนั้นเขตนี้จังซี่นะครับจัดได้ อ่าให้เพิ่นจิตอาสารับมาขึ้นรถทัวร์จังซี่นะครับพี่น้องครับผม อ่าจากนี้ก็ผมกับวุธ กาฬสินธุ์นะครับขอกราบลา พี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ครับ